เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะพาคุณผู้ฟังไปไกลค่ะไปกันถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะที่ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พูดคุยกับเกษตรกรคนเก่งท่านนี้ค่ะคุณปราณีสิทธิภาค่ะเจ้าของสวนส้มปราณีสวัสดีค่ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า
วันนี้เราต่อสายตรงถึงกันเลยนะคะในยุคของโควิดแบบนี้ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมชมถึงสวนได้แต่ก็สามารถที่จะโทรศัพท์พูดคุยกันได้ค่ะคุณพี่ปราณีคะอยากทราบถึงที่สวนก่อนว่าปลูกส้มพันธุ์อะไรแล้วก็จุดเริ่มต้นเป็นมาเป็นไปยังไงค่ะ
ปลูกส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งนะเจ้า เมื่อแต่ก่อนก็ปลูกลิ้นจี่เจ้า เจ้าเคยเป็นสวนลิ้นจี่มาก่อน แล้วก็ลิ้นจี่มันอากาศมันร้อนมันบ่ค่อยติดดอกออกผล ก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นส้มเจ้า
ค่ะ
เจ้า
ปลูกลิ้นจี่มาก่อน
เจ้า
บนเนื้อที่กี่ไร่คะ
สิบไร่เจ้า
สิบไร่แต่ว่าอากาศเนี่ยร้อน
เจ้า เจ้า
ทำให้ผลผลิตของลิ้นจี่ไม่ได้ผล
เจ้า
ค่ะ
ลิ้นจี่มันชอบอากาศเย็นเจ้า มันจะมีเป็นบางปีอะเจ้า ถ้าปีไหนเย็นก็มันจะออกดอก ถ้ามันบ่เย็นจัดๆมันก็บ่ออกส้มนี่มันออกตลอดเจ้า
อ๋อ ส้มนี่คือทนทานกว่า
เจ้า
ออกดีกว่าลิ้นจี่
เจ้า เจ้า
อืมทำลิ้นจี่อยู่กี่ปีคะคุณพี่ปราณี
ทำลิ้นจี่อยู่ประมาณสิบปีนะเจ้า
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นส้ม
เป็นเป็นส้มเจ้า
ช่วงของการปรับเปลี่ยนมาปลูกส้มเราต้องปรับสภาพพื้นดินหรือว่าปรับสภาพสวนใหม่หมดไหมคะ
เจ้าต้องเอาลิ้นจี่ออกหมดเลยเจ้า
ค่ะ
ลิ้นจี่ออกหมด ที่มันเป็นสวนลิ้นจี่นี่ดินดินมันสมบูรณ์ดีอยู่เจ้า เพราะว่าใบมันใบมันทำให้ดินร่วนซุย เจ้าปลูกส้มได้เลยเจ้า
อ๋อ โชคดีที่ใบของลิ้นจี่เนี่ยเป็นปุ๋ยนะคะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ปลูกส้มต่อได้เลย
เจ้าเป็นปุ๋ยเป็น เจ้า เจ้า เพียงแต่เตรียมดินขุดหลุม
ค่ะ
ขุดหลุม แล้วก็สุมดินใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่นะเจ้า
อ๋อเพียงแค่เรามาปรับปรุงดินสักนิดนึงใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็เรื่องของการขุดหลุมปลูกด้วยนะคะ
เจ้า เจ้า
เริ่มต้นยังไงบ้างคะเทคนิคของที่สวนส้มปราณีในการปลูกส้มเริ่มตั้งแต่เรื่องของปรุงดินเลยค่ะมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้าง
มีมีปุ๋ยหมัก มีปุ๋ยหมักกับดินนั่นแหละเจ้า
ค่ะ
เอาผสมผสมกัน แล้วก็ขุดขุดเป็นหลุมประมาณห้าสิบเซนนะเจ้า
อ๋อหลุมที่ปลูกส้มเนี่ยคือห้าสิบเซนติเมตรส่วนดินก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมูลสัตว์ทั่วไปใช่ไหมคะ
เจ้ามูลสัตว์ทั่วไปนี่แหละ
ส่วนใหญ่ใช้เป็นมูลอะไรบ้างคะ
มันของวัวเจ้า
อ๋อมูลวัว
ที่วัว เจ้าวัว
ค่ะ
ที่ ตอนขี้ไก่นี่ต้องใส่เวลาต้นมันใหญ่แล้วก็ใส่ได้เจ้าใช้เป็นมูลวัวมากกว่าเจ้า
ค่ะ หลังจากนั้นขุดหลุม
เจ้า
ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
เอาดินมันคลุกกันกับขี้วัวนี่เนาะแล้วก็สุมมันขึ้นสุมมันขึ้นเป็นเป็นจุ๋ม
ค่ะ
ให้มันสูงหน่อยแล้วก็คุดคุด คุดลงไป บ่ฮื้อ บ่ฮื้อต้นมันลงดินลึก เพราะว่าหากมันจะลงลึกล้ำเจ้า
อ๋อ เอาดิน
ปลูกลอยๆเจ้า
ตอนแรกก็คือเอาดินผสมกับมูลวัวก่อน แล้วก็พูนขึ้นมาใช่ไหมคะ
เจ้าเจ้า
แล้วค่อยขุดแหวกเป็น
เจ้าขุดขุดแหวกเป็นหลุม
เป็นหลุม แล้วก็เอาส้มปลูกลงไป แต่อย่าให้ลึกนะคะ
เจ้า
ปลูกแบบลอยขึ้นมา
เจ้า เจ้าต้นส้มนี่ก็ เอาเอาถุง เอาถุงมันออกแล้วก็เขย่าเขย่าให้ดินออก
ค่ะ
เอาดินออกแล้วก็จัดจัดรากมันเจ้า จัดรากให้แผ่ทั้งบนข้างบนถ้ารากมันลงลึกมันจะต้นมันจะนานใหญ่โตจ้าเจ้า
ค่ะ เทคนิคก็คือจัดรากของมันให้กระจายให้แผ่ออก อย่าให้ลงลึกค่ะ
เจ้า เจ้าเจ้า
แล้วส้มจะโตเร็ว
เจ้า
อืม
ประมาณสักสิบแปดสิบเก้าเดือนนี่ก็ โต ไวแล้วเจ้าบางส่วนสิบแปดสิบเก้าเดือนนี่ก็ไว้หน่วยได้ละ
สิบแปดถึงสิบเก้า
เจ้า
เดือน
เจ้า
งั้นแสดงว่าก็ประมาณปีกว่าใช่ไหมคะ
เจ้าปีกว่า
ปีกว่า โอ้ ก็ได้ผลแล้ว
กว่า เจ้า
ช่วงแรกๆอะค่ะ คุณพี่ปราณีขาในการปลูกต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ช่วงของ เจ็ด วันแรกเลย
เจ็ดวันแรกเลยก็มันให้น้ำเจ้าเพราะว่ามัน ถ้าช่วงที่บ่มีฝนก็ให้น้ำมันบ่อยหน่อย
ค่ะ
เจ้าเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
อืม รดเยอะไหมคะ ต่อต้น
เจ้าพอพอชุ่มนะเจ้าพอพอมันชุ่มแต่รดบ่อยๆที่สวนนี่เว้นวันนะเจ้าเว้นวันก็
อ๋อ
รดน้ำละ เจ้า
รดน้ำวันเว้นวัน ไม่ให้แฉะ
เจ้าวันเว้นวันเจ้าไม่ให้แฉะ
ค่ะ โอ้ นี่คือวิธีการให้น้ำ หลังจากนั้นพอผ่าน เจ็ด วันไปแล้วอะค่ะ ช่วงของการใส่ปุ๋ยช่วงไหนคะ
ประมาณเดือนหนึ่งเจ้า พอหากมันแข็งแรงแล้วก็เดือนหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยละครั้งเดือนละครั้งเจ้า
เดือนละหนึ่งครั้ง
เจ้า ใส่ประมาณนิดๆก็ประมาณกำมือนะเจ้า
ค่ะ
กำมือใส่ใส่รอบๆใส่รอบๆต้นมันเจ้า
ใส่รอบๆโคนต้นประมาณหนึ่งกำมือ
เจ้า
เป็นปุ๋ยชนิดไหนคะคุณพี่ปราณี
เป็นปุ๋ยสูตรสิบห้าเสมอหรือว่าสิบหกเสมอได้เจ้า
ค่ะ
เร่งต้นเร่งใบเจ้า
อืม
ต่อจากนั้นก็พ่นยาส้มนี่จะพ่นยาบ่อยหน่อยเจ้าอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าห้าวันครั้ง มันจะมีหนอน
อืม
มีเสียงไฟมีลายแดง มีมีโรคเยอะอยู่เจ้า
โอ้ส้มนี่ถือว่าโรคเยอะนะคะ จะมีทั้งหนอน
เจ้า
เพลี้ยไฟไรแดง
เจ้า เจ้า
โอ้
โรครา เจ้า สแคบแคนเกอร์
แคนเกอร์ด้วย
เจ้า
โรคราด้วย ก็คือต้องพ่นยาทุกๆ
เจ้า เจ้าต้องพ่นยาทุกๆห้าวันหรือเจ็ดวัน
โอ้ ทุกๆห้าวันถึงเจ็ดวันนะคะ
เจ้า
นี่ถือว่าดูแลรักษายากพอสมควรในเรื่องของศัตรูพืช
เจ้า เจ้า
ที่สวนของเราเป็นส้มสายน้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งเจ้า
ค่ะ ลักษณะเด่นของส้มพันธุ์นี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณพี่ปราณี
มันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เจ้า
หวานอมเปรี้ยว
เจ้า แล้วหอม หอม หอมกลิ่นของพันธุ์สายน้ำผึ้งของมันเจ้า
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของสายน้ำผึ้งเลยเจ้า
ค่ะ ช่วงที่ออกผลนะคะ ออกช่อออกผลเนี่ย เรามีเทคนิคในการดูแลเป็นพิเศษยังไงบ้าง แล้วก็คนที่ปลูกส้มมือใหม่ อยากจะฝากอะไรบ้าง เชิญค่ะ
อยากจะฝากว่าดูแลตอนออกออกดอกออกผล
ค่ะ
มันดูแลเพียงไฟ เจ้าเพียงไฟลายแดงแล้วก็มันพ่นยา แล้วก็มันรดน้ำวันเว้นวัน
อืม
เพราะว่าส้มนี้มันขาดน้ำมาได้เจ้า
โอ้
ต้องให้น้ำตลอด
ขาดน้ำไม่ได้เลย
แต่ให้ เจ้าให้เยอะกว่ามาได้ ต้องให้พอดีอ่ะเจ้า พอชุ่มมันได้ได้ดูดน้ำกินทุกวันเนี่ยเจ้า
อืม ให้เยอะก็ไม่ได้ ให้น้อยก็ไม่ได้นะคะ
เจ้า
ต้องพอดีพอดีไม่ให้แฉะ แต่ต้องชุ่มเนื่องจากว่าส้มเนี่ยชอบน้ำ
เจ้า
ขาดน้ำไม่ได้เลย ช่วงของการออกช่อออกดอกอะนะคะ ก่อนที่จะเป็นลูกเนี่ย เป็นผลเป็นลูกออกมาเนี่ย ก็ต้องดูแลในเรื่องของเพลี้ยไฟไรแดงด้วย เป็นพิเศษเลย
เจ้า เจ้า
แล้วพอหลังจากที่เป็นผลนะคะ ศัตรูพืชตัวสำคัญของผลส้มมีอะไรบ้างคะ
คือมีเพียงเพี้ยไก่แจ้ก็มีเจ้า
อืม
เพี้ยไก่แจ้ โรคแคนเกอร์ สแคบนี่ตัวร้ายเลยเจ้า
ค่ะ
เจ้าเพียงไฟ ถ้าเพียงไฟลงตอนที่ออกดอกนี่ก็ส้มจะมางามเลยเจ้า จะเป็นส้มลายไปเลย
อ๋อ ค่ะ
เจ้าได้เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งถ้าพ่นยาบ่ถูกจังหวะมันก็มาได้แล้วเจ้า
อืม
เลย ลูกก็บ่โตละ
ค่ะ
ต้องระวังหนอนหนอนเจาะลูกแหมแหมตัวหนึ่ง
ต้องระวังหนอนเจาะลูกด้วย เจาะที่ผลนะคะ
เจ้า เจ้าผลเล็กอะเจ้า
นอกเหนือจากเพลี้ย
ตอนลูกเล็กๆหนอนเจาะลูกนี่จะชอบต้องมันดู
ขนาดไหนคะผลของส้มที่ลูกเล็กๆแล้วเขาเริ่มที่จะมาทำลายแล้ว
ขนาดเหรียญบาทเนี่ยเจ้า
อ๋อ
เจ้า เหรียญบาทถึงเหรียญห้าชอบเจาะเลย ข้างตัวเหมือนว่ากิ่งไม้อะ
อ๋อ
แต่เป็นหนอนเจาะ
อ๋อ จะพรางตัวมากับกิ่งไม้กับใบส้ม แล้วก็เจาะเข้าไปเลยนะคะ
เจ้า เจ้ามันจะคล้ายๆกับกิ่งไม้แห้ง
อืม
หนอนตัวดำดำ
ตัวดำๆคล้ายๆกิ่งไม้แห้งนะคะหนอนชนิดนี้ที่จะเข้าทำลายผลของส้มนะคะนี่คือสำคัญที่สุดอยากจะให้เกษตรกรระวังช่วงนี้ด้วย
เจ้า เจ้า พ่นยาแล้วก็ให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยทางใบอะเจ้า
ค่ะ
เป็นฮอร์โมนอาหารเสริมต้องให้ตลอดถ้าขาดก็ไม่ได้เจ้า
ต้องให้ฮอร์โมนตลอดด้วยนะคะ
เจ้าให้ฮอร์โมนแคลเซียมโบรอน
ฮอร์โมนแล้วก็แคลเซียมโบรอน
สังกะสี เจ้าถ้าลูกมันโตแล้วใกล้จะออกสีก็ให้สังกะสีแมงกานีสมันสังเคราะห์แสงแล้วมันจะได้ออกสีรสชาติจะดีตัวนี้
อ๋อ ค่ะให้ในส่วนของธาตุสังกะสีเข้าไปด้วยนะคะ
เจ้า
ก็จะทำให้ผิวส้มสวยใช่ไหมคะ
เจ้าสีส้มสวยรสชาติก็จะดี
รสชาติดี
หวานอมเปรี้ยวเจ้า
อ๋อ หวานอมเปรี้ยวตรงตามคุณสมบัติเด่นของส้มสายน้ำผึ้งเลยนะคะที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่สวนคุณพี่ปราณีคุณพี่ปราณีค่ะตอนนี้ส้มขายอยู่ราคากิโลกรัมละกี่บาทคะ
เจ้า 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 ประมาณถ้าเบอร์ห้าก็เบอร์ห้าก็ห้าสิบแล้วเจ้าเบอร์หกก็หกสิบเบอร์หกเบอร์เจ็ดส่วนมากนี่ขายเป็นกล่อง
ขายเป็นกล่องอืม
เจ้ากล่องสิบโลเนี่ยรวมส่งหกร้อยห้าสิบ <laughs> จะขายแพงก็ยินดีคนซื้อ
ค่ะ
เจ้าราคาที่จับต้องได้หกร้อยห้าสิบขายเกษตร
หกร้อยห้าสิบบาท
ได้ เจ้า
มีทั้งหมดสิบกิโลกรัมโอ้แล้วในส่วนของเบอร์ห้าคะ
เจ้าห้าสิบบาทเจ้า
ห้าสิบบาทก็คือลูกพอประมาณไม่ไม่โตมาก
เจ้า
ค่ะ
เจ็ดสิบสองลูกจะมีสิบโลจะมีในเพจของมันนะเจ้า
สิบ ค่ะ
เพจสวนส้มปานีนะเจ้า
ค่ะถ้าเบอร์ห้าเนี่ยจะได้เจ็ดสิบสองลูกเลย
เจ้า
สิบกิโลกรัม
เจ้า
อ่าเบอร์หกเบอร์เจ็ดก็ติดตามกันได้คุณผู้ฟังคะในส่วนของหน้าแฟนเพจคุณผู้ฟังค้นหาคำว่าสวนส้มปราณีนะคะก็จะมี
เจ้า
ข้อมูลเรื่องราวอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันด้วยทั้งในส่วนของผลิตผลที่เรียกว่าสดๆจากสวนเลยนะคะรวมไปถึงกิจกรรมของทางสวนด้วยทราบมาว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าเพราะว่ามีที่ท่องเที่ยวอุทยานดอยฟ้าห่มปกใกล้ๆนี่เจ้า
เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวชุมชนที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวชมกันได้ด้วยแล้วในส่วนของผู้ที่มาเยี่ยมชมที่สวนมีกิจกรรมให้เข้าไปเก็บส้ม
เข้ามาในสวนก็จะเก็บหัวละร้อยคนละร้อยแล้วก็เก็บฟรีกินฟรีเจ้า
ไม่อั้นเลยนะคะ
อืมนะอันกินจนอิ่ม
กินจนอิ่ม
แต่ถ้าเจ้าแต่ถ้าเอาออกไปก็จ้างเป็นกิโลขายอยู่เจ้า
ค่ะก็คือเก็บเอาตามใจชอบเลยแล้วก็ไปชั่งกิโลหน้าสวนนะคะค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทนี่คือไปชิมส้มได้เต็มที่เลยแล้วแต่คุณจะชิมได้กี่ผลก็เต็มที่ไปเลยนะคะ
เจ้า หนึ่งร้อยบาท เจ้า ได้เจ้า
ได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจแล้วนะคะค้นหาคำว่าสวนส้มปราณีอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ฟังทางบ้านจะสามารถติดต่อได้ก็คือ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก นะคะ
เจ้า
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะคะ คุณพี่ปานีในส่วนของสวนส้มที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนด้วย ท่องเที่ยวเชิงเกษตร รวมไปถึงเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวนส้มปราณีนะคะ อยู่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ฟังทางบ้านที่สนใจในส่วนของผลิตผล หรือต้องการจะขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการทำสวนส้มนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก หรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจนะคะ ค้นหาคำว่าสวนส้มปราณีค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ คือช่วงของเข้าสวนลงไร่ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ในส่วนของท่านที่สนใจจะเข้าไปเที่ยวชมที่สวนนะคะ ทางสวนยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ และมีระบบคัดกรองอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยค่ะ